สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสื่อการเรียนการสอนเกี่ยวกับระบบใบสำคัญค่ะ เรามาดูความหมายและความสำคัญของระบบใบสำคัญกันเลยค่ะ ระบบใบสำคัญแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง ใบสำคัญรับ เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการบัญชีทางด้านการรับเงิน เอกสารใบสำคัญรับเงินหรือเอกสารใบรับเงิน จะมีกิจการที่จัดทำใบรับเงินและใบสำคัญรับ สอง ใบสำคัญจ่าย เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการบัญชีทางด้านการจ่ายเงิน ต่อมาคือการใช้ระบบใบสำคัญ การใช้ระบบใบสำคัญ ช่วยให้การควบคุมภายในเป็นไปอย่างรัดกุมในทุกรายการที่ต้องจ่าย ต่อมาคือลักษณะของระบบใบสำคัญ มีสองด้าน คือด้านหน้าและด้านหลัง หนึ่ง วิธีการจ่าย ต้องจ่ายด้วยเช็คเสมอ ยกเว้นรายการเล็กน้อย สอง การจ่ายเงินทุกรายการต้องจัดทำใบสำคัญก่อนเสมอ การจัดทำระบบใบสำคัญและกำหนดเลขที่เอกสาร หนึ่ง สร้างแบบฟอร์มทั้งใบสำคัญจ่าย ทะเบียนใบสำคัญจ่าย และทะเบียนจ่ายเช็ค สอง จัดทำใบสำคัญเมื่อเกิดรายการค้าที่เกี่ยวกับรายจ่าย สาม บันทึกบัญชีทะเบียนใบสำคัญจ่าย เมื่อผ่านขั้นตอนที่สองแล้ว สี่ จัดเก็บใบสำคัญเข้าแฟ้ม นำเอกสารที่บันทึกในทะเบียนใบสำคัญจ่าย ห้า จ่ายชำระเงินตามใบสำคัญเมื่อใบสำคัญถึงกำหนดการชำระ หก ทำรายละเอียดใบสำคัญค้างจ่ายเมื่อถึงวันสิ้นงวดบัญชี ต่อมาจะเป็นการจัดเก็บใบสำคัญเข้าแฟ้ม ต่อมาจะเป็นการจัดเก็บใบสำคัญเข้าแฟ้ม แบ่งแยกออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง แฟ้มใบสำคัญที่จ่ายเงินแล้ว เมื่อรายการถึงกำหนดชำระเงิน สอง แฟ้มใบสำคัญที่ยังไม่ได้จ่ายเงิน การจัดเก็บใบสำคัญค้างจ่าย ณ วันสิ้นเดือนของกิจการหายอดคงเหลือ ตัวอย่างการเก็บรายละเอียดใบสำคัญค้างจ่าย หนึ่ง เมื่อตั้งวงเงินสดย่อย กิจการบันทึกบัญชีในทะเบียนใบสำคัญจ่ายโดย สอง การจ่ายเงินสดย่อย และ สาม เมื่อผู้รักษาเงินสดย่อยขอเบิกเงินชดเชยบันทึกบัญชีในทะเบียนใบสำคัญ การรับคืนสินค้า ตัวอย่าง การจ่ายค่าขนส่งแทนเจ้าหนี้ในกรณีที่กิจการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ ต่อมาคือรายการการชำระหนี้เงินกู้ รายการเกี่ยวกับเงินเดือนและค่าแรงงาน รายการส่งคืนและได้ส่วนลด เช่น ในกรณีส่งคืนวัตถุดิบหรือสินค้าที่ซื้อมา และส่งคืนสินทรัพย์ รายการการชำระหนี้ตามใบสำคัญเพียงบางส่วน รายการชำระหนี้ด้วยตั๋วเงิน ตัวอย่างที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็นเอกสารประกอบการลงบัญชี เป็นเอกสารเป็นหลักฐานสำคัญในการลงบัญชีไม่ว่าจะเป็นการลงรายการต่างๆ หนึ่ง เอกสารที่จัดทำขึ้นโดยบุคคลภายนอก สอง เอกสารที่จัดทำขึ้นโดยผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชีเพื่อออกให้แก่บุคคลภายนอก สอง เอกสารที่จัดทำขึ้นโดยผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชีเพื่อออกให้แก่บุคคลภายนอก สาม เอกสารที่จัดทำขึ้นโดยผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชีเพื่อใช้ในกิจการ รายละเอียดใบสำคัญค้างจ่าย รายละเอียดของใบสำคัญค้างจ่ายมีดังนี้ หนึ่ง ด้านเดบิตจะแสดงถึงยอดรวมในช่องเดบิต สอง ด้านเครดิตจะแสดงถึงยอดคงเหลือยกมาจากงวดเดือนก่อน ต่อมาคือการบันทึกใบสำคัญ การบันทึกใบสำคัญมีสองขั้นตอนดังนี้ การซื้อสินค้าสามารถเป็นได้ทั้งการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อหรือการซื้อ ตัวอย่างที่หนึ่ง การจ่ายค่าใช้จ่าย หลักปฏิบัติในการบันทึกบัญชี ตัวอย่างที่หนึ่ง การจ่ายเงินตามใบสำคัญหลังจากบันทึกรายการในทะเบียนใบสำคัญจ่ายแล้ว การจัดเก็บใบสำคัญค้างจ่ายณวันสิ้นเดือนของกิจการหายอดคงเหลือ การยกเลิกหรือการแก้ไขข้อผิดพลาดเกี่ยวกับใบสำคัญจ่าย เมื่อเกิดข้อผิดพลาดในการจัดทำ การแก้ไขข้อผิดพลาดอาจแก้ไขได้ดังนี้ ต่อมาคือรายการปรับปรุงระบบใบสำคัญ การเปลี่ยนวิธีการบัญชีมาใช้ระบบใบสำคัญ การเปลี่ยนวิธีการบันทึกบัญชีต้องมีการปฏิบัติดังนี้ ต่อมาคือประโยชน์ของระบบใบสำคัญ ผู้จัดทำหวังว่าสื่อการเรียนการสอนนี้จะให้ความรู้และเป็นประโยชน์แก่นักเรียนนักศึกษาทุกคน หากมีคำแนะนำประการใด ผู้จัดทำยินดีน้อมรับไว้ด้วยความขอบคุณค่ะ